เอาไม่กดโหมดซูมอ่ะ โอ๊ยอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แสงจันทร์แสงจันทร์ ถ่ายแสงจันทร์ พระจันทร์วัน วันพระวันมาฆบูชา อันนี้วันมาฆบูชาวันพระจันทร์เต็มดวง วันพระใหญ่ คือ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  วันพระใหญ่วันพระใหญ่ นี่ชม จันทร์สวยงามมากเลยวันนี้พระจันทร์เต็มดวง งามจันทร์ฝั่ง จันทร์ครับ ร่มกาครับร่มกา